ยางพาราเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่ง โดยพบว่าในประเทศไทยมีเกษตรกรตลอดจนผู้ที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยางพาราประมาณ หนึ่ง ล้านครอบครัว จำนวนไม่น้อยกว่า หก ล้านคน นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ส่งออกยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลก นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา จากการที่ไทยสามารถผลิตยางดิบได้เป็นจำนวนมากนี้เอง จึงทำให้ธุรกิจด้านยางพารา และอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราของประเทศไทย เป็นที่น่าจับตามอง และเป็นที่สนใจของคู่ค้าในต่างประเทศ องค์การสวนยางเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และต่อมากระทรวงเกษตรได้ตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การสวนยางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งกำหนดวัตถุประสงค์ขององค์การสวนยางไว้ดังนี้ หนึ่ง ประกอบเกษตรกรรม ซึ่งมีการทำสวนยางพาราเป็นสำคัญ รวมทั้งการสร้างแปลงเพาะและแปลงขยายพันธุ์ยางพารา สอง ผลิตยางแผ่นรมควัน ยางเครปขาว น้ำยางข้น ยางผง ยางแท่ง ยางชนิดอื่นๆ และสารประกอบของยางพารา สาม ประดิษฐ์หรือผลิตวัตถุจากยางพารา สี่ ผลิตและจำหน่ายพลังงานเพื่อประโยชน์แก่กสิกรรมและกิจการ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ขององค์การสวนยาง ห้า ประกอบการค้าและธุรกิจเกี่ยวกับผลิตผล ผลิตภัณฑ์และวัตถุพลอยได้ ที่เกิดจากกิจการตามข้อ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ และเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องจักรกล และอุปกรณ์เกษตรกรรม หก อำนวยบริการแก่รัฐและประชาชนเกี่ยวกับยางพารา นับเป็นระยะเวลากว่า หกสิบห้า ปีที่องค์การสวนยางได้ดำเนินธุรกิจด้านยางพารามาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาสวนยางพารา และธุรกิจยางพาราสู่ความยั่งยืน โดยดำเนินธุรกิจด้านยางพาราตั้งแต่การเพาะและขยายพันธุ์ยาง การปลูกสร้างสวนยาง การแปรรูปยางและจัดจำหน่าย ซึ่งในการดำเนินธุรกิจนั้น องค์การสวนยางได้รับซื้อผลผลิตยางพาราเช่น น้ำยางสด ยางก้อนถ้วยจากเกษตรกรชาวสวนยาง สถาบันเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม และมีการจำหน่ายพันธุ์ยางพาราที่มีคุณภาพ ผ่านการรับรองจากสถาบันวิจัยยาง กรมวิชาการเกษตร ให้แก่เกษตรกรอีกด้วย การดำเนินงานด้านสวนยาง องค์การสวนยางมีพื้นที่ปลูกยางทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไร่ประกอบด้วย ฝ่ายสวนหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบหก ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย ไร่ โดยเป็นพื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ไร่ ให้ปริมาณผลผลิตเนื้อยางแห้งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตันต่อปี พื้นที่สวนนี้นอกจากเป็นพื้นที่สำหรับปลูกยางเพื่อกรีดแล้ว ยังมีการแบ่งพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่ ออกเป็นแปลงเพาะขยายพันธุ์ยาง ที่ผ่านการรับรองคุณภาพตามมาตรฐาน จากสถาบันวิจัยยาง กรมวิชาการเกษตร ได้แก่ กิ่งตายาง ต้นยางตาเขียว ต้นยางชำถุง โดยผลิตกิ่งตายางพันธุ์ดีปีละ สองล้านกิ่งต้นยางตาเขียวประมาณปีละ สองแสน ต้น และต้นยางชำถุงประมาณปีละ สองแสน ต้น ซึ่งนอกจากการนำพันธุ์ยางเหล่านี้ไปปลูกในสวนขององค์การสวนยางแล้ว ยังได้เปิดจำหน่ายให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง และผู้ที่สนใจ ซึ่งต้องการพันธุ์ยางที่ได้มาตรฐาน เพื่อนำไปปลูกสร้างสวนยางต่อไป ฝ่ายสวนสอง ตั้งอยู่ตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ไร่ โดยเป็นพื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ไร่ ให้ปริมาณผลผลิตเนื้อยางแห้งประมาณ สามพัน ตันต่อปี และฝ่ายสวนสาม ตั้งอยู่ตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ โดยเป็นพื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ เก้าพัน ไร่ ให้ปริมาณผลผลิตเนื้อยางแห้งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตันต่อปี โดยผลผลิตยางที่ได้รับจากทั้งสามฝ่ายนั้น จะถูกป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิต โดยโรงงานขององค์การสวนยางเป็นลำดับต่อไป การดำเนินงานด้านโรงงาน องค์การสวนยางมีโรงงานแปรรูปยางพาราจำนวนทั้งสิ้น หก โรงงาน และโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราจำนวน หนึ่ง โรงงานประกอบด้วย โรงงานหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการรับซื้อน้ำยางสดและยางก้อนถ้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเกษตรกรชาวสวนยาง นำมาผลิตเป็นยางแท่ง เอส ที อาร์ ห้า แอล เอส ที อาร์ ยี่สิบ และยางเครปขาว โดยเครื่องจักรของโรงงานมีกำลังการผลิตดังนี้ หนึ่ง ยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ กำลังการผลิต สองพันห้าร้อย ตันต่อปี สอง ยางแท่ง เอส ที อาร์ ห้า แอล กำลังการผลิต สามพันห้าร้อย ตันต่อปี สาม ยางเครปขาว กำลังการผลิต สามร้อย ตันต่อปี โรงงานสอง ตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการรับซื้อน้ำยางสดจากเกษตรกรชาวสวนยาง และนำน้ำยางสดที่ได้จากสวนขององค์การสวนยาง มาผลิตเป็นน้ำยางข้น และยางแท่งสกิม โดยโรงงานแห่งนี้มีกำลังการผลิตดังนี้ หนึ่ง น้ำยางข้น กำลังการผลิต หนึ่งหมื่น ตันต่อปี สอง ยางแท่งสกิม กำลังการผลิต เก้าร้อย ตันต่อปี โรงงาน สาม ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการผลิตยางแผ่นดิบรมควันชั้น สาม และผลิตยางแผ่นรมควันอัดก้อน ซึ่งมีกำลังการผลิต สองหมื่นห้าพัน ตันต่อปี นอกจากนี้ องค์การสวนยางยังได้ดำเนินการขยายโรงงานไปในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สาม โรงงาน เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งทั้ง สาม โรงงานเป็นโรงงานผลิตยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ ทั้งหมด และเปิดรับซื้อยางก้อนถ้วยจากเกษตรกรในพื้นที่ สำหรับโรงงานทั้ง สาม แห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น มีการติดตั้งเครื่องจักรซึ่งมีกำลังการผลิต ห้า ตันต่อชั่วโมง และมีความสามารถในการผลิตสูงสุด สองหมื่น ตันต่อปี โรงงานผลิตยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ ขององค์การสวนยางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง สาม แห่งประกอบด้วย โรงงาน สี่ ตั้งอยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เปิดรับซื้อยางก้อนถ้วยจากชาวสวนยางในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และนครราชสีมา โรงงาน ห้า ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เปิดรับซื้อยางก้อนถ้วยจากชาวสวนยาง ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น หนองบัวลำพู และสกลนคร โรงงาน หก ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เปิดรับซื้อยางก้อนถ้วยจากชาวสวนยาง ในพื้นที่จังหวัดนครพนม สกลนคร หนองคาย เลย และบึงกาฬ ทั้งนี้องค์การสวนยางได้จัดตั้งศูนย์รับซื้อและจำหน่ายปัจจัยการผลิตในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือจำนวน หก ศูนย์ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ สอง จังหวัดเลย สาม จังหวัดนครพนม สี่ จังหวัดกำแพงเพชร ห้า จังหวัดพิษณุโลก และ หก จังหวัดพะเยา นอกเหนือจากโรงงานแปรรูปยางทั้ง หก โรงงานแล้ว องค์การสวนยางยังมีโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราและอบแห้ง สำหรับโรงงานแห่งนี้วางเป้าหมายขนาดการผลิตไม้ยางแปรรูปที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ส่วนเป้าหมายด้านการตลาดนั้น จะส่งไม้แปรรูปขายให้กับบริษัทผู้ใช้ไม้ยางแปรรูปทั้งในประเทศ และส่งขายให้ผู้ซื้อในต่างประเทศด้วย องค์การสวนยางมุ่งเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ จึงมีห้องตรวจสอบคุณภาพยาง เพื่อดำเนินการตรวจทดสอบคุณภาพของยางแปรรูป ก่อนจำหน่ายสู่ลูกค้าหรือผู้ซื้อ โดยการนำตัวอย่างชิ้นยางที่ผ่านกระบวนการแปรรูปมาทดสอบคุณภาพ ด้วยมาตรฐานการตรวจสอบของสถาบันวิจัยยาง กรมวิชาการเกษตร เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปขององค์การสวนยาง เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อทั้งในประเทศ และผู้ซื้อจากต่างประเทศ องค์การสวนยางได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบพื้นที่โรงงาน ดังนั้นทุกโรงงานขององค์การสวนยางจึงมีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน โดยมีบ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบเติมอากาศ ใช้ระบบน้ำไหลวน นำกลับมาใช้งานใหม่ ไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมอยู่เสมอ เช่น กิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษาที่มีผลการเรียนดี การมอบเงินสนับสนุนเพื่อปรับปรุงสถานีอนามัย สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและด้อยโอกาส การสร้างสถานศึกษาและวัดประจำชุมชน การขุดบ่อเก็บน้ำเพื่อให้ผู้อาศัยในชุมชนโดยรอบโรงงาน มีน้ำใช้ อุปโภคบริโภค ในฤดูแล้ง และอีกหลากหลายกิจกรรมที่องค์การสวนยางได้ดำเนินการ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และการอยู่อาศัยร่วมกันแบบพึ่งพากันและกัน และเพื่อให้ผู้อาศัยในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บทบาทขององค์การสวนยาง นอกเหนือจากการดำเนินธุรกิจด้านยางพาราแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านยางพาราครบวงจร ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง และผู้ที่สนใจในเรื่องการปลูกสร้างสวนยาง การผลิตวัสดุปลูกพันธุ์ดีที่มีมาตรฐาน กระบวนการแปรรูปยางชนิดต่างๆ ผู้ที่สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ องค์การสวนยางสำนักงานใหญ่ เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ สิบหก ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช แปดศูนย์สองสองศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง โทรสาร ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สาม สี่ สาม และ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สาม สาม เก้า หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ขององค์การสวนยาง ดับเบิลยู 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 ดอท รีโอไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช องค์การสวนยาง พร้อมพัฒนาศักยภาพเกษตรกรชาวสวนยาง สู่ทิศทางการผลิตและอุตสาหกรรมยางพารา เพื่อการแข่งขันและการเป็นผู้นำด้านยางพาราของไทย ดังเช่นวิสัยทัศน์ขององค์กร มุ่งพัฒนาสวนยางพารา และธุรกิจยางพาราสู่ความยั่งยืน